สวัสดีครับ ผมแอนฟอร์ดครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมารีวิว ฟอร์ด เรนเจอร์ คันนี้เป็นรุ่น FX4 สี่ ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ราคาอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เหมือนเดิมครับ กับชุดแต่งจัดหนักจัดเต็มจัดให้รอบคันครับรายละเอียดต่างๆของรถคันนี้จะเป็นอย่างไรเรามาชมพร้อมกันเลยครับ รถคันนี้มากับชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ จะประกอบไปด้วยกระจังหน้ากันชนและก็คิ้วล้อครับ ที่เด่นชัดเลยของตัว เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ คือไฟ ดี ตัว ซี ตรงกันชนหน้าทั้งสองฝั่ง และก็ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งเลยของรถคันนี้คือชุดไฟหน้า Mustang ชุดไฟหน้า Mustang นี้อัปเกรดจากโคมไฟเดิมให้ครับ ชุดไฟ Mustang จะประกอบด้วยไฟ Mustang ไฟโปรเจคเตอร์พร้อมไฟวงแหวนและก็ไฟ daylight ครับ ไฟหน้าติดตัวครอบไฟหน้าแบบสีดำด้าน เพื่อเสริมทำให้ไฟหน้ารถดูมีมิติมากยิ่งขึ้น ฝากระโปรงติดสกู๊ปเป็นทรงขนาดกลางเป็นสีเทาสีเดียวกับตัวรถตัดด้วยสีดำด้าน เพื่อเสริมความดุดันและความเป็นสปอร์ตให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้น ด้านข้างตัวรถติดคิ้วล้อขนาด หก นิ้ว และคันนี้ผมเปลี่ยนล้อแม็กให้ใหม่เป็นล้อแม็กออฟโรดขอบ สิบหก นิ้วของยาชิโอดะยางที่ให้เป็นยางแม็กซิสครับในส่วนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแก้มด้านข้างกระจกมองข้างและก็ตัวมือเปิด ของรุ่น FX4 จะเป็นสีดำเงามาอยู่แล้ว ตัวนี้ผมเพิ่มตัวรองมือเปิดแบบสีดำด้านเข้าไปให้ เพื่อช่วยป้องกันรอยครับ ด้านข้างตัวรถติดคิ้วกันสาดข้างเพิ่มเข้าไปให้ครับ ในส่วนของหลังคาติดราวหลังคาแบบ Wildtrak เป็นสีดำด้านทั้งชิ้น ฝาถังน้ำมันติดตัวครอบฝาถังน้ำมันแบบสีดำด้าน นอกจากความสวยงามแล้วช่วยป้องกันรอยอีกด้วยครับ ส่วนด้านท้ายติดตัวครอบไฟท้ายแบบสีดำด้าน เพื่อทำให้ไฟท้ายรถดูมีมิติมากยิ่งขึ้น มือเปิดฝาท้ายของรุ่น FX4 จะเป็นสีดำเงามาอยู่แล้ว ตัวนี้ผมเพิ่มตัวรองมือเปิดแบบสีดำด้านเข้าไปให้ ส่วนกันชนท้ายผมเปลี่ยนให้ใหม่ครับ เป็นกันชนท้ายเหล็กออฟโรดพร้อมห่วงโอเมก้าสีแดง roll bar หลังนะครับของรุ่น FX4 จะมีมาให้อยู่แล้ว roll bar หลังตัวนี้จะมีไฟเบรกดวงที่ สาม มาให้พร้อมไฟ แอล อี ดี ครับ อุปกรณ์ทุกชิ้นนะครับมีการแจ้งงานผ่านบริษัทประกันภัยให้นะครับ หากเกิดเหตุลูกค้าไม่ต้องกังวลใจนะครับ บริษัทประกันภัยรับผิดชอบกับอุปกรณ์ที่ติดตั้งให้ทุกชิ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในรถกันต่อเลยครับ ภายในรถนะครับของรุ่น เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ จะมีพื้นฐานมาจากตัว เอ็กซ์ แอล ที แต่รุ่น เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ จะเป็นเบาะหนังสีดำเดินด้วยด้ายสีแดงเพื่อเสริมความเป็นสปอร์ตให้กับภายในของรถมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนต่างๆนะครับของรุ่น เอ็กซ์ เอ็กซ์ โฟร์ จะตัดด้วยสีดำนะครับเป็นสีดำเงา ส่วนคอนโซลและพวงมาลัยนะครับ จะหุ้มด้วยหนังนะครับ แล้วก็ตัดเย็บด้วยด้ายสีแดงครับเพื่อเสริมความเป็นสปอร์ตให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นครับ หากลูกค้าท่านใดนะครับกำลังมองหารถ เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ ไว้ใช้งานอยู่หรือรถ ฟอร์ด รุ่นใดก็ตามโทรมาคุยมาติดต่อมาสอบถามกันได้เลยนะครับโทรมาที่สายตรงได้เลยยินดีคำปรึกษาหรือแอดไลน์มาถามก็ได้ครับหากชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งคอยติดตามกันด้วยนะครับผมจะคอยนำรถมารีวิวให้ท่านอยู่เรื่อยๆมีงบประมาณเท่าไหร่แจ้งกันได้เลยนะครับจัดให้ได้ตามงบประมาณที่มี วันนี้ผมขอรีวิวคร่าวๆเพียงเท่านี้แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ